ที่นิตยสารท่องเที่ยวชื่อดังสิงคโปร์ยกให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบมากที่สุดในเอเชียแปซิฟิกนะครับส่วนภูเก็ตและเกาะสมุยครับก็ติด ห้า อันดับเกาะที่ดีที่สุดด้วย นักท่องเที่ยวและคนภูเก็ตมีความเห็นสำหรับเรื่องนี้อย่างไร ติดตามได้จากรายงานครับ
นิตยสารท่องเที่ยว Destination เปิดผลการจัดอันดับเมืองจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกชื่นชอบมากที่สุดในเอเชียแปซิฟิก ปรากฏว่ากรุงเทพมหานครครองใจนักท่องเที่ยวมาเป็นอันดับหนึ่ง ได้รับรางวัล Reader Choice Award สองพันยี่สิบสอง เป็น The Best City หรือเมืองที่ดีที่สุด ส่วนอันดับสองเป็นสิงคโปร์ อันดับสามกรุงโตเกียว อันดับสี่ฮ่องกง และอันดับห้ากรุงโซล ส่วนการจัดอันดับเกาะที่ดีที่สุดภูเก็ตติดอันดับสาม และเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีเป็นอันดับสี่ ส่วนอันดับหนึ่งคือเกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย และอันดับสองหมู่เกาะมาลดีฟ นอกจากนี้ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิยังได้รับการโหวตติดอันดับสามสนามบินที่ดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิกด้วย โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับทราบผลการจัดอันดับเป็นเสียงสะท้อนว่าไทยยังคงครองใจนักท่องเที่ยวเสมอมาและบ่งชี้ความเป็นเลิศของไทยในภาคการท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รัฐบาลเชื่อว่าการปรับมาตรการเข้าประเทศจะเป็นปัจจัยบวกต่อเศรษฐกิจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกที่จะได้รับการอำนวยความสะดวกในการเดินทางมายังประเทศไทย นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่าไทยมีศักยภาพการท่องเที่ยวที่โดดเด่นระดับโลก ซึ่งเสียงยืนยันจากครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวสวีเดนที่ยืนยันว่าเกาะภูเก็ตมีความสวยงาม น้ำทะเลใส หาดทรายขาวและสวยไม่แพ้ที่ใดในโลก
ต่างประเทศอะ ทะเลไม่สวยเหมือนเมืองไทย ไม่ใช่ว่าทุกประเทศนะคะ แต่ว่าเหมือนเราอยู่โซนยุโรปน่ะ ไม่ค่อยสวย ประเทศสวีเดนก็สวยแต่ว่าสวยคนละแบบกันเออสวยคนละแบบกัน แต่ที่เนี่ยสวยที่สุดทั้งอากาศทั้ง น้ำสีเป็นสีฟ้าทรายเป็นสีขาวเลยอย่างเงี้ยสวยจริงๆ อย่างแรกคือดีใจกับคนไทยมากที่สุด เพราะว่าจะได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเมืองไทยเยอะๆ ตัวเราเองเป็นคนไทยก็จริงเรายังเราจะ support เราจะสื่อสารให้คนอื่นเขาเห็นว่านี่เมืองไทยนะสวยจริงๆ แล้วแบบพูดมากอะพูดไม่หยุดว่าประเทศประเทศไทยเราสวยยังไง ชมตลอดเวลาให้ให้พยายามที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามา ให้มากที่สุด ในฐานะเราคนไทยคนหนึ่งแล้วก็เห็นคนไทยที่เขายังไม่มีรายได้ แล้วก็อยากให้ประเทศมีรายได้มากด้วย
Just nu är vi här för att de ska lära sig. Vi är för att de ska lära sig thai. Det är det viktigaste. De har sina kusiner, sin mormor, sin farbröder och fastrar, eller mostrar blir det ju. Vi är här. Så det är därför vi är här just nu. Så det är ju skönt att slippa vintern i Sverige.
Varför, kom, varför kommer du hit?
Därför det är mörkt i, <laughs> i Sverige. Jag vill inte vara i Sverige.
โดยเชื่อว่าหลังจากที่ประชุมสบค มีมติเห็นชอบปรับหลักเกณฑ์ใหม่สำหรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยให้เหลือเฉพาะการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนี้เป็นต้นไปซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกมากขึ้นและนักท่องเที่ยวอาจจะเดินทางเข้ามาประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่ไม่มากเหมือนเมื่อก่อนแต่ก็เป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต